สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราเนี่ยจะมาทำรีวิว ASMR เยลลี่ต่างประเทศ โอเคก็วันนี้เนี่ยเราจะมีเยลลี่องุ่นนะครับทุกคนแล้วก็จะมี <coughs> จะพูดเสียงนี้ทำไมวะแล้วก็จะมีเยลลี่เอ่อมะม่วง แล้วก็จะมีเยลลี่นมเปรี้ยวแล้วก็จะมีเยลลี่อะไรขอจับอะแล้วก็จะมีเยลลี่ลูกท้อนะครับทุกคนนี่โอเคครับทุกคน ก็คลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปชิวๆนะครับทุกคน ก็ก็จะดูอย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมกันด้วยนะครับทุกคน ไปเริ่มกันเลย let's go โอเคครับทุกคนเริ่มจากอันนี้ก่อนเลยนะครับ นี่ตัวตรงนี้ถ้าเวลาแกะออกมาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคน จะเป็นเยลลี่ของเกาหลีนะครับทุกคน โอเคแล้วก็ไปกินกันเลยแล้วกันเฮียเขาจมูกมาแล้วไปเลยแล้วกันเหมือนกันโอเคไปอันต่อไปเลยแล้วกันนะครับทุกคน ครับทุกคนเฮ้ยเฮ้ยอันนี้ไม่งอว่ะ กิน กินลูกท้อเลย เฮ้ยไม่หอมว่ะ เนี่ยคือคือมันเป็นกลิ่นลูกท้อเลยอ่ะลองดมดู มันเป็นกลิ่นลูกท้อแบบหอมมากเลยนะ แล้วก็หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะจะคล้ายๆกับลูกท้อนะครับทุกคน เออมันถูกเลย ก็อันนี้เนี่ยจะเป็นแบบ รสชาติก็ เอาเรื่องเลยนะเดี๋ยวไปอันต่อไปเลยแล้วกันนะครับทุกคน นี่นะครับทุกคนก็จะเป็น เยลลี่มะม่วงนะครับ ก้อนนี้นะครับทุกคนก็จะเป็น เยลลี่มะม่วงนะครับทุกคนจะเป็นของเอ่อเกาหลีเหมือนกันนะครับทุกคน เรามาเริ่มกินกันเลยแล้วกันนะครับทุกคน นี่ ถุงเนี้ยหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนเฮ้ยดูเท่มากเลยนะคือแบบมันเป็นสไตล์แบบเรียบเรียบง่ายเลยนะ แต่แบบ ความเรียบง่ายเนี่ยเฟี้ยวมากนะครับทุกคนดูดิดูถุงมาดิ แบบ เอาเรื่องเอาเรื่อง ลองกันเลยแล้วกันนะครับทุกคน แกะไงวะ เอาตรงนี้ตรงนี้ เชี่ย จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคน โอ้เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมฉีกถุงให้นะ ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะขี้เกียจถูกขี้เกียจฉีกเลย นี่ก็จะเป็นสัตว์โอ้ยเหี้ย ก็เป็นสีประมาณนี้นะครับทุกคน ก็จะเป็นใสๆเหมือนกับอันแรกนะแต่แบบอันนี้มันจะออกเหลืองๆเลยนะถ้าเป็นอันแรกมันจะออกม่วงๆเลยนะ ก็ มากินกันแบบจริงจังเลยแล้วกัน ไอ้ผมว่านี่โอเคนะถ้าเป็นไอ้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 เนี่ย ถ้าเป็นไอ้ลูกท้อเนี่ยคือมันจะค่อนข้างที่จะแบบแม่งโคตรหนักเลยนะครับทุกคนแต่แบบเอาเรื่องนะ แต่ อันนี้เนี่ยจะมันจะพอดีพอดีนะจะทั้งหนักแล้วก็ทั้งแบบหวานหวานหวานด้วยนะ นี่ อืม รสชาติเหมือนมะม่วงเลย แต่นี้จะ ถ้าดมจะมันจะไม่ค่อยมีกลิ่นนะมันต้องกินก่อนนะมันถึงจะมีกลิ่น ปานต่อไปแล้วกันนะครับทุกคน let's go นี่ นี่ผมค่อนข้างที่จะคาดหวังกับมันมากนะ ก็จะเป็นอันนี้นะครับทุกคนก็จะเป็น เยลลี่นมเปรี้ยวนะครับทุกคน ก็จะเป็นของเอ่อของอะไรวะ เกาหลีนะครับทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยเรามากินกันดูเลยแล้วกันนะครับทุกคน โอ้โอ้ยน้ำแตก เดี๋ยวผมจะ ขอดูน้ำมันออกก่อนนะน้ำมันเยอะตอนบีบนะนั่นแหละน้ำกระจุยไง นี่ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคน ก็จะเป็นสีแบบใสๆออกแบบ ออกแบบใสๆไปเลยนะครับทุกคน มาเริ่มกินกันจริงจังเลยแล้วกันนะครับทุกคน สไตล์ถุงเนี่ยมันจะคล้ายๆกับไอ้องุ่นนะครับทุกคนถุงจะเป็นประมาณนี้นะ นี่องุ่นมันจะเป็นประมาณนี้ นี่มันจะเป็นประมาณนี้ คล้ายๆกันนะ เฮียเยลลี่ติดคอ มากินกันต่อเลยแล้วกัน เข้าจมูกแล้ว อันนี้เอาเรื่องเลยนะ แต่แบบผมขอกินนี่อันหนึ่งแล้วกันนะ โคตรชอบอร่อยมาก เนี่ย นี่ ขอขออีกรอบเว้ยอร่อยจริง นี่ โอ้พระเจ้า ขาวเหลือเกิน หมายถึงเยลลี่คิดคิดอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่านะอย่านะ นี่ ด้านในก็จะไม่มีอะไรนะก็จะเป็นเหมือนเดิม โอเคครับทุกคนก็ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับทุกคนก็ถ้าใครชอบแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับทุกคน ที่มาทำเนี่ยไม่ใช่หรอกคิดคอนเทนต์ไม่ออกโอเคนะครับทุกคนยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์อีกทีด้วยนะครับทุกคน เอาละสำหรับวันนี้ประมาณนี้ก่อนนะครับทุกคนเมื่อวานจะแดกแล้วนะโอเค let's go บ๊ายบาย